สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารอยู่ภายใต้การบริหารงานของนางกัญญกรสุภโกศลเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารและมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารทั้งหมด เก้า รายแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทั้งหมด แปด รายและเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งรายเราเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมการใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายซึ่งทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายโดยมีการขับเคลื่อนงานและร่วมบูรณาการ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหนึ่งฝ่ายบริหาร กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตขับเคลื่อนงานโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ ได้ดำเนินการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรผู้นำ จำนวน สิบ รายณแปลงเรียนรู้เกษตรกรต้นแบบ วาย เอส เอฟ นายกฤษณะภาคภูมิหมู่ที่ สี่ ตำบลดงมอน ดำเนินการเรียบร้อยแล้วผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็นเกษตรต้นแบบในชุมชนและเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประชุมคณะกรรมการเครือข่าย สพก และแปลงใหญ่ระดับอำเภอจำนวน สิบ รายณ สพก เครือข่ายอำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินการเรียบร้อยแล้วโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อปรับเพิ่มผลผลิตประสิทธิภาพการผลิตประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดเวทีแห่งการเรียนรู้ได้ดำเนินการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่จำนวน สามสิบ รายที่ทำการแปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลดงเย็นถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่ตามแผนการอบรมจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมเครือข่ายแปลงใหญ่และสพกระดับอำเภอจำนวน ห้า รายณ สพกเครือข่ายอำเภอเมืองมุกดาหาร กิจกรรมการเตรียมความพร้อมจัดตั้งแปลงใหญ่ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังบ้านดอนส้มโฮงมันสำปะหลังโรงงาน จำนวนสมาชิก สามสิบสี่ ราย พื้นที่ สามร้อย ไร่ พื้นที่เป้าหมายบ้านดอนส้มโฮง หมู่ สี่ ตำบลดงมอน อำเภอเมืองมุกดาหาร สอง กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักบ้านสงเปือย โคกหิน ตั้งพืชผักจำนวนสมาชิก สามสิบ ราย พื้นที่ สิบสอง ไร่ พื้นที่เป้าหมายบ้านสงเปือยเหนือบ้านโคกหินตั้ง หมู่ หก และหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านโคก การขับเคลื่อนการส่งเสริมสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารอะโวคาโดของอำเภอเมืองมุกดาหารมีแปลงเรียนรู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่อะโวคาโดของจำนวนสองรายคือ หนึ่ง นายพงศกรพ่อศรียาหมู่ เจ็ด ตำบลคำป่าหลายจำนวนสามไร่และ สอง นายเทพนครดีดวงพันธ์หมู่ หนึ่ง ตำบลดงเย็นจำนวนสามไร่ สร้างการรับรู้ สร้างแบรนด์ตราสินค้างานส่งเสริมและพัฒนาการผลิตได้มีแบรนด์สินค้าทุกตำบล สิบสอง ตำบลซึ่งเป็นของดีเมืองมุกดาหาร ผ่านการส่งเสริมขับเคลื่อนงานการเกษตรและงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง การบริหารจัดการกลุ่มให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้กับชุมชน การสร้างกลุ่มคนรุ่นใหม่ในภาคการเกษตร ตลอดจนสร้างบุคคลต้นแบบเพื่อถ่ายทอดงานการเกษตรในด้านต่างๆสอดคล้องกับนโยบายสร้างความมั่นคงและยั่งยืนภาคการเกษตร ซึ่งมีสินค้าของดีทุกตำบลยกตัวอย่างเช่น แบรนด์สินค้าศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ตำบลโพนทราย ทุเรียน ตำบลดงมอนคำป่าหลาย และตำบลบางทรายใหญ่กล้วยหอมทอง ตำบลคำป่าหลายสินค้าผ้าทอมือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายตะหลุง ตำบลนาโศก กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผ้าฝ้ายย้อมคราม ตำบลผึ่งแดดตำบลคำอาหวน ผลิตภัณฑ์ข้าวเกษตรอินทรีย์ ตำบลนาสีนวล และตำบลนาโศก ยัง Smart Farmer Smart Farmer และกลุ่มส่งเสริมอาชีพกลุ่มเกษตรกรสินค้า เช่น เพาะเห็ดขายส่วนในส่วนเกษตรแบบผสมผสานมีการเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยง ปลาเลี้ยงโคเนื้อโคขุนในสินค้าทุกสินค้าสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ และเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรเข้ามาดำเนินงานในส่วนนี้ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรการขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร สาม ก สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร สร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร จำนวนหนึ่ง กิจกรรมดังนี้พัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสู่ Smart Group สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสู่ Smart Group โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชนสนับสนุนการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนสองแห่งหนึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านเหล่าป่าเป็ดตำบลนาโศกและสองกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวดีผึ่งแดดตำบลผึ่งแดดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอดำเนินการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอจำนวนหนึ่งครั้ง กิจกรรมสนับสนุนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โครงการพัฒนาทักษะและแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer ครั้งที่สอง สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันของเกษตรกร เกษตรกรเป้าหมายจำนวน สิบ คนณแปลงเรียนรู้เกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer นางคณิษฐายืนยง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำสารสนเทศการเกษตรและการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่จัดทำข้อมูลกรอบตัวอย่างสำหรับการสำรวจ Sampling for List Frame Survey โดยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกม.
กลุ่มอารักขาพืชการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเกษตรกรที่อาจประสบภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากพูดถึงปัญหาความเสี่ยงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมากมายในหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองมุกดาหาร เช่น ภัยน้ำท่วมภัยแล้งหรือโรคแมลงระบาดสำนักงานเกษตรได้มีบทบาทในการขับเคลื่อนงานในการลดผลกระทบในครั้งนี้ ร่วมกันวางแผนโดยใช้โมเดล สี่ ห้า สาม สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เตรียมรับมือภัยธรรมชาติลดผลกระทบความเสี่ยงหายที่อาจจะเกิดกับพืชผลทางการเกษตรจัดทำ Flood Risk Map แผนที่ความเสี่ยงเป็นเครื่องมือสำคัญใช้ประกอบการวางแผนในเรื่องการจัดประชาสัมพันธ์ให้ตรงจุดในหมู่บ้านที่มีโอกาสเกิดน้ำท่วมสูงและเร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรทุกพืชที่เสี่ยงผลกระทบกลุ่มพืชหลักที่มีความเปราะบางมากที่สุดของอำเภอเมืองมุกดาหารได้แก่ข้าวนาปีและมันสำปะหลังตามลำดับในระยะลดผลกระทบแนะนำเกษตรกรหว่านข้าวให้ไวขึ้นต้นเดือนพฤษภาคมเพื่อให้ต้นข้าวโตทนต่อน้ำท่วมปลูกข้าวพันธุ์ใหม่ทนน้ำท่วมอาทิเช่นข้าวหอมชลสิทธิ์กขห้าสิบเอ็ดและข้าวหอมวารินเปลี่ยนจากการปลูกข้าวให้มาปลูกอ้อยที่ทนน้ำท่วมมันสำปะหลังวางฝังแปลงยกร่องตามแนวลาดเทของพื้นที่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำขังที่มีความลาดเอียงน้อยแนะนำให้ยกร่องให้สูงและใหญ่แจ้งเกษตรกรพื้นที่เสี่ยงติดตามพยากรณ์อากาศห้ามเขตพื้นที่เสี่ยงตัดใบข้าวในห้วงระยะเวลาหนึ่งเดือนก่อนเกิดภัย ระยะเตรียมความพร้อมติดตามข้อมูลความเสี่ยงผ่านระบบการแจ้งเตือนภัย ไลน์ เฟซบุ๊ก หอกระจายข่าววิทยุชุมชนติดตั้งเครื่องสูบน้ำโดยประสานงานขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลแนะนำปลูกมันเดือน สิบเอ็ด ตุลาคมพฤศจิกายนเพื่อที่จะให้มีอายุครบกำหนดอายุเก็บเกี่ยวก่อนฤดูพายุเข้าป้องกันมันเน่าเสียหายเกษตรกรผู้ปลูกมันเดือน สิบเอ็ด ให้เก็บเกี่ยวในห้วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมซึ่งโรงงานมันสำปะหลังเปิดแล้วอายุมันสำปะหลังไม่น้อยกว่า แปด เดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อไม่ให้รับความเสียหายทุกชนิดพืชหากพืชถึงอายุควรเก็บเกี่ยวประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ในจุดที่มีการระบายน้ำป้องกันโรคพืช โดยการจัดทำสารชีวภัณฑ์แจกเพื่อสนับสนุนทั้งก่อนและหลังเกิดภัยเร่งฟื้นฟูต้นข้าวให้กลับมาเจริญเติบโตได้อีกครั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ โดยเจ้าหน้าที่เข้าไปชี้แจงการขอรับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายสิ้นเชิงโดยอำเภอเมืองมุกดาหารได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชของเกษตรกรช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกสิบ รายพื้นที่ให้การช่วยเหลือ สองร้อยสิบหกจุดสองห้า ไร่คิดเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า บาท ในเขตพื้นที่ตำบลกุดแค่บ้านโคกนาสีนวลคำอาหวนและดงเย็น ระยะฟื้นฟูฟื้นฟูข้าวที่ไม่เสียหายแนะนำให้เกษตรกรใส่ปุ๋ยตามหลักวิชาการใช้เชื้อราไตโคเดอร์มา ในการกำจัดโรคสนับสนุนพันธุ์พืช แจกต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ดีเพื่อซ่อมแซมหรือปลูกพืชอายุสั้นเพื่อให้เกษตรกรสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หากเส้นทางการสัญจรเข้าแปลง ฝายคูน้ำชำรุดให้ซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้ดังเดิมในกรณีพืชเสียหายสิ้นเชิง ฟื้นฟูโครงสร้างของดินโดยการหว่านปูนขาว และปรับไถเตรียมแปลงหว่านปอเทืองปุ๋ยพืชสด เพื่อปรับปรุงบำรุงดินเตรียมการในฤดูกาลต่อไปให้กลับมาใช้พื้นที่ในการปลูกพืชได้เหมือนเดิม โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืชเชิงรุกและการแจ้งเตือนประเมินความหนาแน่นและผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดศัตรูพืช สุ่มสำรวจเพื่อประเมินความหนาแน่นของศัตรูพืชระดับพื้นที่ด้วยวิธีเร่ง อาร์ อาร์ เอ กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายความรู้และบริการด้านการจัดการสุขภาพพืชโดยดำเนินการติดตาม เยี่ยมเยียนสนับสนุนการปฏิบัติงานและประเมินศักยภาพของหมอพืชชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อความปลอดภัยของผลผลิตจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีที่ปลอดภัย ปราศจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชและฝึกปฏิบัติการผลิตสารชีวพันธุ์เพื่อใช้ภายในกลุ่มและสามารถขยายสู่ชุมชนกิจกรรมเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืชเชิงรุกและการแจ้งเตือน โดยดำเนินการติดตามให้คำปรึกษาแนะนำและสำรวจการระบาดของศัตรูมันสำปะหลังในพื้นที่ระดับอำเภอกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายความรู้และบริการด้านการจัดการสุขภาพพืชพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช อบรมให้ความรู้การจัดการศัตรูพืชและฝึกปฏิบัติผลิตสารชีวพันธุ์กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกสดปช พัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สดปช กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศมีเป้าหมายการขึ้นทะเบียนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือนได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปีฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่ ของเป้าหมายและมีเป้าหมายจัดทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัลวาดแปลงจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ แปลงดำเนินการจัดทำฝังแปลงได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง แปลงคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองห้า ของเป้าหมายการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอฉบับทบทวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งมีการผลการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอโดยจัดทำหนังสือประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และเสนอแผนโครงการให้เทศบาลพิจารณาบรรจุเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อของงบประมาณระบบส่งเสริมการเกษตรได้มีการจัดประชุมประจำเดือนและประจำสัปดาห์เป็นประจำทุกเดือนพร้อมการจัดทำรายงานการประชุมเพื่อขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารงานระบบส่งเสริมการเกษตรสร้างการรับรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอาทิเช่นไลน์ส่งต่อข่าวสารให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนไลน์อาสาสมัครเกษตรและอาสาสมัครเกษตรคุ้ม เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก จัดทำหนังสือผ่านสื่อมวลชนจัดรายการวิทยุรายการเกษตรไทยบ้านมุกดาหารบ้านเฮา ฝ่ายบริหารงานการบริหารงานคลังรายงานการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดยอดณวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิกจ่ายงบประมาณได้ร้อยละหนึ่งร้อยของงบประมาณทั้งหมดที่ได้รับยอด สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ การจัดทำกิจกรรม ห้าส สำนักงานได้มีการดำเนินการเป็นประจำทุกเดือนพร้อมในการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชนผู้มารับบริการและเจ้าหน้าที่ทุกคนยังได้ปฏิบัติตามมาตรการประหยัดพลังงานโดยช่วยกันปิดน้ำทุกครั้งหลังใช้น้ำปิดไฟให้เรียบร้อยทุกครั้งหลังการใช้งานเพื่อลดการใช้พลังงานในสำนักงาน